สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ลอยกระทงกันนะคะ เราหาที่ลอยค่ะ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ สวยงาม เห็นพระอาทิตย์ เดี๋ยวเราต้องเดิน เดินสำรวจก่อนว่าตรงไหนที่เหมาะ อย่ามากินของฉันนะ อย่ามากินของฉันนะ เดี๋ยวพึ่งนะ ฉันไปลอยตรงไหนเนาะนี่เห็นไหม เห็นไหม สวยไหมเนี่ย ไปเดินหาที่ลอยก่อนนะ ตามมาเลย เด็กๆ มันก็เป็นน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ ให้เด็กๆตามมาขี้เยอะแยะเลย เราจะไปหาที่ปล่อยลอยกระทงนะคะเพื่อนๆ มีขี้เป็ดเยอะแยะเลย โอ้ ตรงนั้นก็ได้ โอเค เราข้ามไปตรงนู้นดีกว่า ไหม แต่ว่าเป็ดมันอยู่ไกลเหลือเกิน ตรงนั้นมันจะเห็นวิวสวยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะลอยไหมเนี่ย มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ ตรงนู้นมันจะเป็นวิวสวยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับ เราเดินลงไป แต่ถ้าไม่มีนกมากวน กระทงเราก็จะดัดลอย ลอยได้นาน ตรงนี้เหมาะแล้วเพื่อนๆ นี่วิวสวยมากเลย นั่นมันเป็นน้ำแข็งแล้วกระทงเราจะลอยไหมเนี่ย ตรงนี้ตรงที่เดียวไม่เป็นน้ำแข็ง แต่ว่ามันจะมี โอ้มีหงส์ด้วยเนี่ย ตรงนี้มีหงส์ด้วย เดี๋ยวนะคะเด็กๆ เดี๋ยวหาที่วางกล้องก่อนนะคะเด็กๆ หาที่วางกล้องก่อนนะคะเด็กๆ ขี้เป็ดเยอะซะเหลือเกิน ห่านสวยมากเลย หงส์ อย่าพึ่งสิคะ ใจเย็นๆ ขออธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน ขอให้มีความสุข โรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้เบียดเบียน ขอความทุกข์ความโศกลอยไปกับน้ำนะคะ สาธุ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนมันจะลอยหรือมันจะร่วง ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนสิ เป็ดมันจะกล้ากินไหมเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ลอยอยู่นะ ได้อยู่นะเนี่ย ไปแล้ว กระทงเราไปแล้ว เอาทำไมไม่กล้ามากินล่ะคะ <laughs> หงไม่กล้ากินค่ะ <laughs> กินเลยลูกกินเลย กินเลยลอยตุ้งนุงตุ้งนุงตุ้งนุงไปแล้ว กินเลยลูกกินเลย ไปแล้ว เห็นไหมเราก็ได้ให้เป็ดกินด้วยเลย ความทุกข์ความโศกไปให้หมดเด้อไปไป มาเหลือไว้นะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปไปไกลๆ ไม่ได้ไล่หนูนะเนี่ย เขาจะไปลอดสะพาน สวยงามค่ะ สวยงาม อ้าว น้ำมันจะไหลเข้าตรงอุโมงค์ ไปเลย ความทุกข์ความโศก ลอยไปลอยไป วันนี้แดดนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ แดดนิดหน่อยไม่มีแดดเลย เอ้าทำไมไม่มากล้ากินล่ะลูก กินได้นะเนี่ย โอ้ ไปแล้ว ไปเลย เราต้องลอย เราต้องลอยไอ้เหนือน้ำ นู้นเราต้องไปเดินเดินไปลอยตรงนู้น ไปแล้ว หนาวนะเนี่ย มาสิคะมากินเลย